สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ที่สำนักงานที่ดินปราจีนบุรีนะคะ วันนี้เรามีส่งมอบความสุขโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้า 1 ครอบครัวด้วยกันนะคะ และลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งท่านเลยที่เราใส่ใจแล้วก็ดูแลเป็นพิเศษมากๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะ อยากได้บ้านแบบไหนโซนไหนเราก็พาไปเลือกไปดูทุกที่เลยนะคะ จนลูกค้าถูกใจและจองบ้านกับเรานะคะ ระยะเวลาในการจองบ้านนะคะ และโอนกรรมสิทธิ์ไม่ถึง 1 เดือนเลย ตอนนี้ลูกค้าได้บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างไปเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านอยู่ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ เข้ามาหาเราได้ที่สำนักงานขายคิงบูรพานะคะ และลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากแนะนำเพื่อนนะคะ ที่อยากได้บ้านเข้ามาซื้อบ้านกับเรานะคะ เราก็มีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะสำนักงานขายของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ปงไผ่ซอยปงทองเปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ และพิเศษนะคะ กับกิจกรรมน้ำทิพย์แจกหนักแจกใหญ่ส่งท้ายปีนะคะ ลูกค้าที่จองบ้านในเครือน้ำทิพย์ทุกแบบทุกสไตล์นะคะ และได้โอนกรรมสิทธิ์ภายในวันที่ 25 ธันวาคมนี้ ลูกค้ามีสิทธิ์ลุ้นรับนะคะสร้อยคอทองคำนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้ามากกว่า 10 รายการเลย มูลค่าหลายแสนบาทเลยค่ะ และเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ